โอ้ พี่ๆจ้านักท่องเที่ยวเต็มเลยนะเนาะอุโมงค์ หน้าพระลานนะจ๊ะเนาะ ใต้สนามหลวงใต้ท้องสนามหลวงพี่จ๋าคนหลายคักเนาะจ๊ะเนาะโอ้ยเย็นคักจ้าจุดนี้เนาะ คนเพิ่นย่างเมื่อยฮ้อนข้างบนแล้วเพิ่นก็ลงมาข้างล่างเนาะจ้ะเนาะพี่ๆจ้า มีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนเนาะจ้าพี่ๆเอ้ย เมืองไทยปังบ่หยุดอีหลีเนาะจ้า โอ้สุดยอดมากค่ะมีแต่ทัวร์จีนทั้งนั้นพี่ๆจ้า จ้าสวัสดีจ้าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนนะจ๊ะเด้อตอนนี้สาวแก้วก็อยู่ที่อุโมงค์นะจ๊ะเนาะ หน้าพระลานใต้ท้องสนามหลวงนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอยู่ ที่น่าสิประตูซีนะจ๊ะเนาะ ท้องสนามหลวงนะจ๊ะดูโอ้คนหลายค่ะพี่ๆจ้า โอ้บอกเลยว่ามีแต่ทัวร์นะจ๊ะเนาะคือโอ้สุดยอดแห่งเมืองไทย ถึงว่าสิฮ้อนข้างบนแต่ว่าข้างล่างนี่เพิ่นมีวางให้คน ลงมาย่างเอาแงเลยเนาะใจดีคักขนาดแอร์เพิ่นก็บ่ต้องคิดเงินอีกเนาะพี่ๆจ๋า อู้เพิ่นเอาใจนักท่องเที่ยวขนาดเลยเมืองไทยนี่จ้ะเนาะชมเชยเป็นแฮง บ่น่าแปลกใจเลยที่ต่างชาติเพิ่นหลงรักประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะญ้อนว่าเพิ่นบริการดีเนาะพี่ๆจ๋า โอ้สุดยอดแฮงเนาะจ้ะเนาะ ย่างร้อนก็มีวางให้พักผ่อนอีกเนาะจ้ะเนาะ โอ้สุดยอดแฮง คนหลายคักพี่ๆเอ้ย มีแต่ทัวร์ทั้งนั้นเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดแฮงอลังการคักเนาะจ้ะ ลงมาข้างล่างนี่เพิ่นมีห้องน้ำบริการฟรีเนาะพี่ๆเนาะโอ้ย ชมเชยเพิ่นแฮงเนาะจ้า สว่างไสวขนาดคืนไฟเพิ่นเปิดเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องห่วงเลย เปิดไฟแบบเอาใจนักท่องเที่ยวขนาดจะเนาะเปิดไฟเปิดแอร์ โชคดีอย่างหนึ่งเลยที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยอะนะจุดใดถึงว่าสิร้อนจุด ทุกจุดของเมืองไทยเพิ่นก็มีแอร์ให้เนาะพี่ๆเนาะ ถึงเมืองไทยสิเป็นเมืองร้อนแต่เพิ่นก็มีแอร์ให้ติดแอร์ให้ทุกจุดเลยเนาะว่าที่ ให้พักผ่อนเนาะพี่ๆเนาะ อู้คนหลายคักจ้า สะอาดคักเนาะจ้ะเนาะ โอ้สุดยอดแรง บ่อนนั่งบ่มีว่างว่างเลยพี่ๆจ๋า โอ้โฮ เกินไปไหมเมืองไทยนะจ๊ะเนาะ สุดยอดอะไรปานนี้ ลงมาตลอดเลยนะจ๊ะเนาะยังบ่เบิดส่ำนี้เนาะพี่ๆเนาะยังบ่เบิด หลั่งลงมาอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ คนหลั่งลงมาบ่ขาดสายเลยพี่ๆจ๋า อยู่ว่าว่าอยู่ข้างบนหลายแล้วข้างล่างก็ยังหลายคือเก่าเนาะพี่ๆเนาะ สุดยอดแห่งเมืองไทยนะจ๊ะเนาะ เทิงงามเทิงสะอาดเนาะพี่ๆเนาะแม่ก็โอ้ย สุดยอดแฮงคือทัวร์นี่หลายกลุ่มขนาดเนาะจ้ะเนาะสังเกตจากผ้าที่เพิ่นผูกใส่ธงเนาะจ้ะเนาะแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิมาแบบ หลายๆเลยเนาะจ้ะเนาะแบบว่ากลุ่มไผกลุ่มมันเลยเพิ่นก็สิมี ธงที่เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพื่อกันหลงกันเนาะจ้ะเนาะหลงกลุ่มเพิ่น หลงกลุ่มว่าซั่นนะกันความหลงกลุ่มเพิ่นเนาะโอ้สุดยอดแฮงเนาะจ้ะเนาะ โอ้ อลังการแฮงพี่เอ้ย ข้างล่างนี่ก็เป็นตานั่งเนาะพี่เนาะคือสะอาดสะอ้านคัก อากาศก็ดีดีพี่ๆจ๋าถึงว่าคนสิหลายก็เนาะ อู้สุดยอดแฮงจ้าพี่ๆบอกเลยว่าแตกเลยนะจ๊ะเนาะนี่คืออันสุดยอดของนักท่องเที่ยว เมืองไทยเนาะจ้าพี่ๆจ๋า บอกได้คำเดียวได้ว่าเกินไปมากเมืองไทย โอ้หลายอีหลีเด้อพี่ๆเอ้ย คนหลายคักเนาะจ้ะเนาะแซวแซวแซวเลย เยอะมากจริงๆค่ะ โอ้สุดยอดแฮงเนาะจ้ะเนาะ โอ้เพิ่นมีป้าแม่บ้านที่แม่บ้านคอยทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ บ่น่าแปลกใจเลยที่อัน บ่อนอยู่อาศัยเพิ่นนี่จั่งสะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะ กลุ่มน้อยก็กลุ่มเฒ่าเนาะจ้ะเนาะ มาเป็นทัวร์เป็นกรุ๊ปเลย โอ้อากาศดีขนาดนี้พี่เอ้ยสุดยอดแฮง มีแต่คนสวยๆจ้านักท่องเที่ยว มันจะมีรูปภาพฝาผนังจ้ะเนาะ ของเมืองกรุงเทพฟ้าวัดพระแก้วนะจ๊ะเนาะสนามหลวงสวยงามขนาดที่จ้ะ คนก็มาถ่ายรูปเนาะจ้ะเนาะ ก็สวยงามมีเฮ็ดลวดลายแต่ละจุดแต่ละบ่อน คนก็ทยอยลงมาเรื่อยๆเนาะจ้าหลายคือเก่าอีพี่จ้า เพราะว่าข้างบนมันร้อนเนาะเพิ่นก็ลงมาข้างล่าง เพิ่นก็สิมารวมตัวกันถ่ายรูปจุดนี้เนาะเพราะว่า มุมนี้คือสวยที่สุดเนาะจ้าพี่ๆจ้า โอ้สวยมาก เพิ่นก็สิถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกเนาะจ้า มาแล้วก็อยากมาอีกเพิ่นว่าเพราะเมืองไทยสวยมากเพิ่นว่าเนาะคนไทยนี่มีน้ำใจนะจ๊ะพี่ๆกับ พี่ๆจ๋าสมกับเป็นสยามเมืองยิ้มจริงๆเพิ่นว่า กว้างใหญ่อีหลีเด้อพี่จ๋าบ่ได้แม่นว่าสิน้อยๆเนาะ หลายคักหลายแน่เนาะจ้ะเนาะโอ้อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ เบิ่งสาวแก้วสิพาย่างมาเบิ่งไกลๆเนาะสาวแก้วก็เบิ่งบ่ออกว่ามันคือ อะไรเอ่ย กรุงรัตนโกสินทร์ น่าจะเป็น คลอง รอบกรุง เป็นแผนที่คลองคู่เมืองเดิม ต่างชาติเห็นเพิ่นยังอึ้งเนาะซั่นซะนะ อ๋อนี่ไง พระบรมมหาราชวังพระศรีรัตน
วัด วัด 什么意思？วัด
ดารา
วัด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 
วัดสำคัญ
地名还是地标还是地标吧？地标。 วัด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  วัด
ผู้บ่าวมิตรเพิ่นนั่งท่าอยู่พู้น โอ้แถวนี้ก็กว้างเด้พี่เอ๋ยแต่ว่าด้านหลังนี่คนบ่ค่อยมาปานใดเนาะจ้ะเนาะ ก็กว้างคักเพิ่นสิมาฮอดแต่ด้านหน้าเพิ่นบ่ค่อยย่างมาพี่เพราะว่าส่วนหลายคนมาลงมาเพิ่นก็สิมานั่งแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องในเนาะจ้ะเนาะ ก็คือหลายล่ะพี่ผู้เพิ่นสินั่งอยู่พู้นเต็มเลยเนาะจ้ะ จั่งใดเนาะจ้าคลิปสาวแก้วพาชมอุโมงค์ มหาราชาเนาะจ้ะเนาะอยู่ใต้วัดพระแก้วเนาะจ้ะเนาะก็คือคนหลายคักพี่จ้าบรรยากาศเย็นสบายเนาะจ้ะเนาะ สาวแก้วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้าคันได้ว่ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสะหวันในเด้อพี่เด้อ และอีกอย่างอย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้าเบิ่งโฆษณาให้สาวลาวแหน่เด้อเพื่อเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจให้คลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า